สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามดูคลิปของเรานะคะสำหรับบ้านหลังนี้ได้ขายแล้วนะคะ ทางบริษัท Paul and Esther Real Estate ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ให้ความไว้วางใจ และก็ให้ความมั่นใจกับทางบริษัทของเรา ขอขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านนะคะ ก็คือคุณทักเกล็ดกระแสสุข แล้วก็คุณเวนกี้ คุณแจ็คคลีน เจ้าของบ้านชาวสิงคโปร์ซึ่งถือครองบ้านหลังนี้ในรูปของบริษัทนะคะ ทางบริษัทของเราขอขอบคุณไปยังคุณวัฒนยูตั้งสิริพัฒพร แล้วก็ทีมงานทนายความทุกท่าน ที่ได้ช่วยเราและร่วมมือกับเราในการทำให้การซื้อขายบ้านหลังนี้สำเร็จลงด้วยดีค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ได้ขายแล้วก็ซื้อในรูปของบริษัท ทางบริษัทของเรานะคะ มีความชำนาญและก็เชี่ยวชาญในด้านนี้ หากคุณผู้ชมที่มีเพื่อนต่างชาติ หรือคุณผู้ชมมี partner เป็นต่างชาตินะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามา เพื่อที่จะซื้อบ้านในลักษณะแบบนี้ หรือว่าถือครองโดยคนต่างชาติ ผ่านบริษัทของเราได้ค่ะ หากคุณผู้ชมนะคะสนใจสามารถติดตามดูคลิปของเราเพิ่มเติม และเว็บไซต์ของเรามีทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และภาษาจีนด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์ตามชื่อต่อไปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชม และขอลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ